สมาธิขัดสมาธินะ เราเห็นแต่เอาขาขวาทับขาซ้าย เมื่อมาถึงถ้ำผาปล่องเราจะได้ยินว่าให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อน แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย เท่านี้ก็ เป็นเรื่องทำได้โดยยาก เราต้องตั้งศรัทธาขึ้นมา ให้เชื่อต่อคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็หัดนั่งให้ได้ทุกๆองค์ทุกคน นั่งสมาธิภาวนาในที่ชุมนุมชน อย่างเวลานี้ สิ่งหนึ่งเราทุกองค์ให้พากันสังวรว่าการนั่งสมาธิภาวนาเหงานอนนั้นควรอายหมู่คณะบ้าง หมู่คณะที่มา <coughs> นั่งอยู่นี่ จำนวน89องค์นั้นมองมาดูเราว่าเรานั่งสมาธิเหงานอนเหมือนกับปอมกาหรือไม่ ให้มีสติเตือนใจของตน ประสิทธิ์ได้ยินไหม อย่าไปง่วงนอนมืนตาขึ้น กันพอนั่งเขาก็ตอดเงาไปเรื่อยละ อันนี้คือว่าให้สังวรตัวเอง อย่าเป็นคนพูดมากแล้วก็เหงานอน ที่เศร้าเหงานอนนี้ไม่ว่าสมัยใดละ จะบวชเรียนเขียนอ่านมานานเท่าไรก็ตาม นั่งสมาธิภาวนาในกลาง ชุมนุมสงฆ์เราก็มาเหงานอนให้หมู่ดู เขาก็ว่า ท่านประสิทธิ์นั่นอยู่ใกล้หลวงปู่ แต่ว่านั่งสมาธิภาวนาเหมือนกระปอมกา กระปอมกานั้นมันเป็นสัตว์สี่เท้ามีหางมีหัว บางตัวก็หัวเขียวๆแต่สมัยนี้ ลูกกงเขายิงไปกินหมดแล้วไม่ค่อยมี ถ้ามันจับที่ไหนหัวมันก็ตอดเงา เหมือน ผู้ที่นั่งภาวนาเหงานอน งบไปงบมาบางองค์ก็ล้มคืนทางหลังก็มี ล้มไปข้างซ้ายก็มีล้มไปข้างขวาก็มี ล้มมาข้างหน้าก็มีอันนี้ ไม่ใช่มันไม่มีมันมีมาแล้ว แต่ว่าการขี้เศร้าเหงานอนนี่เราจะฝึกหัดตัวเองโดยวิธีใด บางองค์ก็ วิธีให้องค์อื่นมามัดแอวเจ้าของใส่ต้นไม้ น้อยพอดีไว้แล้วก็นัดเวลา เท่านั้นเท่านี้จะให้มาแก้ให้จากนั้นก็มี มันนอนไม่ได้มัดแอวใส่ต้นไม้ ผินหลังเข้าไปก็ให้เพื่อนมัดแอวผ้าอาบน้ำติดไว้ได้เวลาก็มาแก้ให้อย่างนี้ก็แก้ง่วงได้อย่างหนึ่ง สมัยโบราณข้างพุทธกาลบางท่านบางองค์แก้ง่วงเหงาหาวนอนฤดูหนาวอย่างนี้ ก็เอาฟาง มามัดเป็น กลมๆแช่น้ำไว้ เวลาเดินจงกรมไปมาผ่านถ้ามันง่วงเข้ามาท่านก็เอาฟางนั่นแหละ มาวางบนศีรษะ เดินจงกรมไป น้ำมันก็ย้อยลงไปตามร่างกาย ก็แก้ง่วงได้เหมือนกัน นี่ครั้งพุทธกาลท่านทรมานท่านเด้อมันจึงเป็นไปได้ ถ้าเราปล่อยให้มันง่วงแล้วก็ง่วงไปบ่แก้ตัวเองก็อยู่อย่างนั้นล่ะ ต้องหัดแก้ไม่ว่าองค์ใดไม่ว่าแม่ขาวแม่ชี ทางง่วงเหงาหาวนอนละให้ฝึกตัวเองแก้ตัวเอง ทีนี้มีพระองค์หนึ่งท่านแก้ตัวเองวิธีแก้ง่วงเหงาหาวนอนท่านเดินจงกรม เดินจงกรมกลับไปกลับมา เดินนานๆเข้า เท้าก็แตกเดินไม่ได้เลือดไหล ท่านก็ยังไม่หมดความเพียร ความตั้งใจที่จะภาวนาไม่ให้ขาดระยะในจิตใจของท่านก็มีอยู่ ท่านก็มาระลึกว่า เมื่อเท้าแตกเราจะทำอย่างไร ท่านก็คิดอุบายแก้ตนเองต่อไปอีกว่า <coughs> เมื่อเท้ามันเจ็บเลือดไหลแล้ว เราก็คลานสิ ทีนี้ก็เอาเข่าทั้งสองลงไปมือสองข้างลงไปคลานไปเหมือนสัตว์สี่เท้าภาวนาพุทโธไปเรื่อย ทีนี้มันนานเข้านานเข้า ไอ้เข่ากับมือก็แตกอีก หนังขาดไปเลือดไหล เดินไม่ได้ ท่านก็สอนตัวเองท่านว่าถ้ามันอย่างนี้แล้วเราจะทำอย่างไร ก็ยังเหลือวิธีหนึ่งคือเป็นวิธีสุดท้าย นอนขวางหนทาง ขวางทางจงกรม กลิ้งเอาเถอะ พุทโธกลิ้งไปพุทโธกลิ้งไปจนสุดทางจงกรม สุดทางจงกรมแล้วก็กลิ้งกลับมาอีก พุทโธเรื่อยมาอย่างนั้นแหละ ไม่รู้ว่ากี่ลบกี่เหล่า ท่านก็ตั้งใจทำอย่างนั้น แล้วว่าเดินจงกรมกลิ้งกลิ้งไปทีนี้น้ำหนักของรูปร่างกายคนเรา เมื่อนอนลาบลงไปกลิ้งแล้วมันไม่หนักบัดไม่หนักเสมอกัน ไม่มีที่ไหนแตกกลิ้งเท่าไรเท่าไรภาวนาพุทโธไปก็ไม่แตกร่างกาย เพราะน้ำหนักไม่ได้ลงจุดใดจุดหนึ่งมันเสมอกัน อันนี้ก็เป็นโอบายสอนตัวเองไม่ให้ง่วงเหงาหานอนได้เหมือนกัน และองค์นั้นท่านก็ทำจนกระทั่ง ได้บรรลุมรรคผล ในทางพุทธศาสนา ท่านเอาจริงๆท่านองค์นั้น ถ้ามันยังมีชีวิตอยู่ ในสมัยนี้เราทุกองค์ควรจะไปกราบไหว้ท่าน ว่าท่านมีความฝึกตัวเอง เอาจนได้สำเร็จมรรคผล เห็นแจ้งพระนิพพาน คือท่านสอนตัวเองเรื่อยไป เราทุกคนที่นั่งฟังอยู่นี้ถ้าเอาถึงขนาดองค์นี้แล้วก็ รับรองว่าได้สำเร็จมรรคผลแน่ เดินเท้าแตกก็ยังไม่ยอม คลานเข่าแตกมือแตกท่านก็ยังไม่ยอม นอนขวางทางจงกรม เอาจน สติสตังเกิดขึ้นในใจของท่านไม่เผลอ จนถึงขั้นละสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลพัตตปรามาสได้ ความหัวเราะเฮฮาเข้าลงน้ำร้อนน้ำชาอย่างพวกเราก็ไม่มี ท่านมีความสังวรระวังได้ ด้วยการปฏิบัติไม่ใช่อยู่เฉยๆมันจะดีไปเอง ไม่ได้ ปฏิบัติบูชา เอาการปฏิบัตินี่แหละบูชาคุณพระพุทธเจ้า ผู้มีเมตตาสูงสุดเรียกว่าไม่มีประมาณพระพุทธเจ้าคุณพระพุทธเจ้าไม่มีประมาณ ทรงมีความเมตตาแก่มนุษย์และเทวดาอย่างสูงสุด สละความสุขสะดวกสบายของพระองค์ มาช่วยบอกช่วยสอนช่วยตรัส สอนมนุษย์สมัยนั้นจนเชื่อเลื่อมใส ทำตามปฏิบัติ จนเกิดความรู้แจ้งเห็นจริงตามเสด็จพระพุทธเจ้าเข้าสู่นฤพาน เราทุกคนก็ให้พากันระลึกถึงพระพุทธองค์หรือระลึกถึง หลวงพ่อเดินจงกรมนอนกลิ้งไปนะ ท่านยังเอาได้ เราก็ให้มีมานะอดทน ไม่ให้เป็นมานะทิฏฐิ มานะอดทน ทำอะไรให้มีความอดทนอย่าไปปล่อยให้ความง่วงเหงาหานอน มานั่งสมาธิทำท่าเอ็กท่านั่งสมาธิแต่เหงานอน เหงานอนนี่ไม่ได้แหละ ฟังธรรมเดี๋ยวก็ไม่ได้ยินเสียง ครูบาอาจารย์เทศก็ หูก็เหมือนกับหูตึงคือมันไม่เข้า จิตมันไปทางอื่นไปหลับเสีย หลับไหลไปตาม คนมีถีนมิทะไม่ชำระ แล้วจะให้มันตกไปเองไม่มีทาง เราต้องพากันลุกขึ้นยืนหยัดต่อสู้ ถีนมิทะนี้ให้ได้ ถ้าเอาชนะถีนมิทะไม่ได้อื่นๆก็ เอาชนะไม่ได้ เพราะว่าความง่วงถีนมิทะเนี่ยเมื่อมันควบคุมแล้วมืดไม่เห็นอะไร ฟังธรรมก็ไม่ได้ยินเสียง แต่ว่าถ้าเขาด่ามาหูผึ่ง นิสัยของถีนมิทะเป็นอย่างนั้น หูผึ่งคือว่าถ้าเขาติเตียนแล้วก็ไม่รับละ หูผึ่งละ นี่คือว่า นิสัยของถีนมิทะเราแก้ไขได้นะ พระพุทธเจ้าพระองค์แก้พระองค์มาแล้ว แล้วก็สอนสาวกทั้งหลายโดยวิธีการต่างๆอย่างสมัยพระโมคคัลลาออกบรรพชาบวชใหม่ ท่านโมคคัลลาก็ง่วงเหงาหานอนเหมือนท่านประสิทธิ์นี่แหละ นั่งก็โงกเงกโงกเงกพระองค์ก็ มีความเมตตาพระโมคคัลลาเสด็จไปจนถึงที่นอนของโมคคัลลา ที่นั่งภาวนาอยู่ก็ไปเตือนว่า ดูก่อนโมคคัลลาเวลาความง่วงเหงาหานอนถีนมิทะครอบงำนั้น ให้ท่านลุกยืนขึ้นแล้วก็ดูทิศทั้งสี่ทิศใดเป็นทิศตะวันออกก็ให้ดู ทิศใดเป็นทิศตะวันตกก็ให้ดูทิศเหนือทิศใต้ดูดวงดาวบนฟ้า ให้จิตใจท่านหายง่วงเหงาหานอนอย่าไปมัวง่วงเหงาหานอนอยู่ ให้แก้ไขตัวเอง ท่านโมคคัลลาก็ยกมือท่วมหัวไหว้พระพุทธเจ้า ตั้งแต่นั้นมาโมคคัลลาก็เร่งความเพียรภาวนาไม่ท้อไม่ถอย แก้ไขถีนมิทธะความง่วงเหงาหานอนได้ ด้วยการ ลุกขึ้นยืนขึ้น ดูทิศทั้งสี่ ระลึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ว่าผู้อื่นท่านไม่ง่วงเหงาหานอนเราจะมาง่วงเหงาหานอนผู้เดียวไม่สมควร ท่านก็ทรมานแก้ไขได้ ความง่วงเหงาหานอนนี่แก้ได้ แต่คนเราไม่ยอมแก้พอมันง่วงมาแล้วก็ ถ้านั่งสมาธิภาวนาในที่นอนของตนก็ ไม่รู้ว่านอนลงไปเมื่อใดไม่รู้ตื่นจึงรู้สึกว่าเรานอน อย่างนั้นคือว่า ถีนมิทธะเนร้ายกาจ เรียกว่าพญามาร พญามารเป็นพญามารตัวนี้เป็นพญาทีเดียว ฟังเทศก็ไม่ได้ยิน เวลาจะนอนก็ไม่ได้ตั้งใจว่าเราจะนอนตื่นเวลาเท่าไหร่ก็ไม่ได้ตั้งใจมันลงเสียก่อนแล้ว หลับไหลไปจนตื่นขึ้นมา บางครั้งบางคราวก็ <coughs> ไม่รู้จักว่าทางหัวทางตีนที่ไหน เมื่อมันง่วงจัดก็หลับลงไปนอนเองเลยว่าถีนมิทธะพานอน บางคืนก็นอนเอามาทางตีนนอนก็ได้เอาหัวมาทางตีนเอาตีนไปทางหัว นั่นแหละคนว่าถีนมิทธะมันครอบงำอย่าไปให้มันครอบงำลุกขึ้นตั้งใจภาวนา ทำใจของตนให้ผ่องใสสะอาด เหมือนโลกนี้เป็นกลางวันอยู่ไม่มีกลางคืน จึงจะแก้ได้ ถ้ายังเห็นว่ากลางคืนกลางวันอยู่แล้วมันแก้ไม่ได้แล้ว ถึงกลางวันมันก็คิดไปถึงเมื่อใดจะถึงกลางคืนเนาะข้าพเจ้าจะได้หลับได้นอนสบาย ได้กินสบายได้นอนสบายพอแล้วข้าพเจ้าไม่ต้องมาก มองอย่างนั้นล่ะขี้เศร้าเหานอนมันไหลมาเป็นแถว ละ นานๆก็มาโลกหัวเย็นจ้อยไปพักหนึ่ง พญามารมันบายหัว เพราะคนขี้เศร้าเหงานอนไม่ทรมานตัวเอง อันนั้นต่อไปให้พากันฝึกให้ได้ สมถภาวนาถ้าตั้งใจให้เข้าถึงสมถะสมาธิจริงๆความขี้เศร้าเหงานอนมันหายหมดแหละ เพราะว่ามองเห็นความแก่ชรา เหมือนไฟป่าไหม้มา มองเห็นความเจ็บไข้ได้ป่วย มองเห็นความตาย ไม่รู้ว่าจะมาถึงวันไหนเวลาไหน บางคนก็ตายรถยนต์คว่ำรถยนต์ ชน เครื่องบินตกรถไฟคว่ำ เรือน้ำจม ภัยอันตรายของชีวิตคนเรานั้นมันยังไม่มาถึงเราก็ไม่รู้ แต่เมื่อมาถึงแล้ว รายใดมันก็เอาตายได้ทั้งนั้น ฉะนั้นเราอย่าไปไว้ใจในชีวิตว่าเรายังเด็กเรายังหนุ่ม ไม่รีบเร่งภาวนาไม่ได้ เวลาความเจ็บไข้มาถึงเข้า องค์ไหนผู้ใดไม่ภาวนาแก้ไขใจของตัวเองจะเกิดความกระวนกระวาย ร้องไห้น้ำตาไหล ไม่อยากตายไม่อยากเจ็บ ขอให้หลวงพ่อช่วยบ้าง บางคนก็ได้หามไปโรงพยาบาล ตัวเองก็มาหาพระหาเจ้าไม่ได้ก็ฝากให้พ่อแม่ญาติกาวงศา สามีภรรยามาขอให้หลวงพ่อช่วย หลวงพ่ออยู่วัดก็มันก็ช่วยยากเหมือนกันเวลาอยู่ดีสบายก็ไม่ฟังธรรม เวลาเทศธรรมให้ฟังก็ขี้เศร้าเหงานอนไม่ได้ยินเสีย ก็เลยไม่ได้ปัญญาแก้ไขตัวเอง เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็หามไปโรงพยาบาลตะสะตะสะตะสะไป ทีนี้ไปถึงหมอหมอเขาก็ว่า เวลามันอยู่ดีสบายก็ไม่เอามาให้กันปัวให้ มันใกล้จะเป็นศพแล้วเอามาให้ปัวมันจะหาอย่างไร ว่าไปนั้นอีกหมอก็เลย หมอก็เป็นหมอขี้เกียจ ก็คนเจ็บไข้ได้ป่วยเขา ไม่มีที่พึ่งมาถึงก็ต้องแก้ไขให้เขาบ้าง ทีนี้ถ้าเอาไป โรงพยาบาลอื่นหมออื่นกวดก่อนรักษาก่อน เมื่อ เจ้าภาพคนป่วย จะเอาไปอีกโรงพยาบาลอื่นก็พยาบาลมาใหม่ก็ว่าอีกว่าโรงพยาบาลนั้นเมื่อมาถึงก็แก้ไขอะไรไม่ได้มีพยาธิแทรก ต้องแก้อย่างนั้นอย่างนี้ซะก่อนก็ว่ากันไป อันนี้หมอมันก็ว่ากันไปเรื่องของหมอ แต่ว่าเมื่อถึงขั้นนั้นแหละมันตัวเองต้องช่วยตัวเองแล้ว หมอเขาก็ว่าอย่างนั้นอย่างนี้แก้บ่ทัน ถ้ามันจะตายจริงๆเขาก็มันเป็นศพเราจะเอามาให้กันแก้มันจะได้อย่างไร นั่นเราอย่าไป เป็นทุกข์เป็นร้อน ให้แก้ไขตั้งแต่วันนี้เวลานี้ปัจจุบันนี้เป็นต้นไปเราจะไม่ประมาท ตั้งใจภาวนาพุทโธทุกลมหายใจเข้าออกตั้งใจระลึกถึงความตายที่จะมาถึงตนให้ได้ ทุกลมหายใจเข้าออกจนกระทั่งจิตใจของเรา หายขี้เศร้าเหงานอนนั่นแหละ จึงจะเป็นไปเพื่อความเจริญในทางพุทธศาสนา ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน ยัตตาโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลัง